ที่จังหวัดน่านเป็นข่าวดีนะครับที่นักวิจัยชาวจังหวัดน่านคว้ารางวัลระดับโลกเพิ่มอีก2รางวัลนะครับในงานประชุมสิ่งประดิษฐ์และเทคโนโลยีที่เป็นนวัตกรรมครั้งที่ 25 ที่กรุงมอสโกประเทศรัสเซียครับ นายกฤษเพชร เพชรบูรณินรองผู้ว่าราชการจังหวัดน่านและหัวหน้าส่วนราชการครับร่วมแสดงความยินดีกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.แพทย์หญิงรัตติรสคนการ คนนี้ครับเป็นผู้ที่สร้างชื่อเสียงระดับโลกด้วยการคว้า2รางวัลในงานประกวดสิ่งประดิษฐ์และเทคโนโลยีที่เป็นนวัตกรรมครั้งที่ 25 ที่กรุงมอสโกประเทศรัสเซีย ซึ่งในงานครับมีผลงานจำนวน 270 ผลงานจาก 22 ประเทศทั่วโลกส่งเข้าประกวด โดยรางวัลที่ได้รับนะครับได้แก่รางวัลเหรียญเงินจากผลงานนวัตกรรมเพิ่มประสิทธิภาพของสารแคนนาบิไดออลด้วยเทคโนโลยีไมโครสเฟียร์สำหรับการออกฤทธิ์ต้านการอักเสบที่ยาวนานในครีมสมุนไพร และรางวัลเหรียญทองแดงนะครับจากผลงานนาโนเทคโนโลยีการเพิ่มการนำส่งยาสมุนไพรทางการรับประทานสำหรับโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง สำหรับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.แพทย์หญิงรัตติรสนะครับเป็นคนจังหวัดน่าน ก็มีผลงานด้านวิจัยการประยุกต์และนำมาเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆที่นำไปประกวดนวัตกรรมทั่วโลกครับจนสามารถได้รับรางวัลทั้งหมดนะครับถึง 14 รางวัล โดยรางวัล 6 รางวัลนะครับมาจากการประกวดนวัตกรรมที่ประเทศแคนาดา 2 รางวัลจากประเทศโรมาเนีย 1 รางวัลมาจากประเทศโรมาเนียครับแล้วก็3 รางวัลจากประเทศเกาหลี ส่วนอีก2รางวัลล่าสุดนะครับก็คือจากประเทศรัสเซียนะครับแม่ต้องบอกว่าคุณหมอท่านนี้